สวัสดีครับมิตรสหายสาย2ล้อทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ MOTOBIKE SOLO Thailand by น้ำหอมนะครับผม วันนี้มาเปิดแคตตาล็อกกันแนะนำกันอีก2รุ่นด้วยกันนะครับผม เป็นรถครอบครัวนะครับผม Family ครับ ถือว่าเป็นรถใช้งานที่มีความคุ้มค่านะครับพอดีผม มีคนมาถามผมว่าอยากได้รถใช้งานสักคันเนี่ยที่ไม่แพงเกินไปอย่างเงี้ยคุ้มค่าประหยัดอย่างเงี้ยผมก็เลยแนะนำไปนะครับผมก็คือรุ่น เวฟของค่ายปีกนกฮอนด้านะครับก็เลยมาเปิดแคตตาล็อกกัน2รุ่นนะครับ คราวที่แล้วผมเปิดแคตตาล็อกไปรุ่นเดียวนะครับคราวนี้มาเลยทั้ง110 125นะครับก็เลือกเอานะครับผมทั้ง2รุ่นนี้ก็แตกต่างกันนะครับนิดหน่อยนะครับนอกจากเครื่องยนต์ที่แตกต่างกันแล้วนะครับก็มีออปชั่น รูปร่างหน้าตาอีกนิดหน่อยนะครับที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม โดยเฉพาะ110นั้นกล่อง U-Box ก็จะเล็กกว่าหน่อยนะครับถังน้ำมันก็ เล็กกว่า จุน้อยกว่าหน่อยนะครับ125ก็เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับผมส่วน110i นะครับมีรุ่นย่อยด้วยกัน4รุ่นนะครับคือรุ่นสตาร์ทมือดิสเบรกหน้าล้อแม็กนะครับผมแล้วก็รุ่นสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าดิสเบรกหน้าล้อซี่ลวดนะครับผมแล้วก็มีรุ่นสตาร์ทเท้าดรัมเบรกล้อซี่ลวดนะครับผมนี่แหละครับก็มีแตกต่างกันออกไปนะครับผม ส่วนรุ่น125นั้นก็จะ มี แยกเป็น2รุ่นนะครับคือรุ่นสตาร์ทมือล้อแม็กแล้วก็รุ่นสตาร์ทมือ ล้อซี่ลวดนะครับผมราคาก็แตกต่างกันนะครับรุ่น125นั้นราคาจะเริ่มที่ 50,000 up ครับส่วนรุ่น 110i ราคา 30,000 ปลายๆนะครับผมหมายถึงตัวล่างสุดนะครับของ110นะครับ ส่วน125นั้นมีให้เลือก2เวอร์ชันนะครับผม คือ สตาร์ทมือล้อแม็กแล้วก็สตาร์ทมือล้อซี่ลวดนั่นเองครับราคาก็ต่างกันนิดหน่อยกล่อง U-Box ของรุ่น125จะจุถึง17ลิตรนะครับผมค่าประหยัดน้ำมันก็คือ 71.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับของบล็อก125นะครับส่วนบล็อก 110i นั้น 76.9 กม.ต่อลิตรนะครับความสิ้นเปลืองนะครับเป็นการทดสอบมาตรฐานระดับ 7 โดยสถาบันยานยนต์ของค่ายปีกนกฮอนด้านะครับและกล่อง U-Box ก็เล็กกว่านะครับกล่อง U-Box มีความจุขนาด10ลิตรนะครับ กล่อง U-Box ของรุ่น110 10ลิตรนะครับส่วน125นั้นฮะ U-Box จุได้17ลิตรนะครับ ก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับด้านออปชั่นด้านรูปร่างหน้าตาก็แตกต่างกันนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับผม ก็อยู่ที่ว่าชื่นชอบนะครับว่าท่านจะเอาเลือกเอาแบบไหน110หรือ125ก็ต้องตัดสินใจกันเอาเองนะครับผม ถือเป็นรถที่ มีความคุ้มค่านะครับและดูแลรักษาง่ายนะครับ ประหยัดทนทาน เรียกว่าอึดถึกทนนะครับผม คุ้มค่าจริงๆครับ ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ หรือใครจะเลือกมือสองก็ได้นะครับ ลองไปดูที่โชว์รูมค่ายปีกนกฮอนด้าได้สาขาใกล้บ้านนะครับ โอเคครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับ สวัสดีครับ